ไอ้สัปเหร่อเจ็ดร้อยล้าน
เบื้องหลังหนังดี MONO Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับหนังเรื่องหอแต๋วแตกแหกสัปะหยด
โอ้กูนึกว่าผู้ใดแค่ไก่ผีห้าร้อยล้านบาทนี่เอง มึงกับกูต้องเจอกันแน่ละ
ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับเป็นการพบกันของสองจักรวาลหนังผีไทย ก็คืออีป้าช่วยจากหนังเรื่องธี่หยด และลุงสัปเหร่อจากหนังเรื่องสัปเหร่อแล้วหนังเรื่องนี้ตัวละครสองตัวจะต้องมานั่งห้ำหั่นกันเอง เรียกว่าป้าช่วยของเราเนี่ยอายุก็ไม่น้อยแล้วนะฮะแต่ก็ต้องมาปีนสลิงกระโดดข้ามต้นไม้ใบหญ้าต่อสู้กลางป่ากลางเขาแหมทุลักทุเลเหลือเกิน และสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าสองตัวละครเนี้ยผิดใจกันเรื่องอะไรครับหรือว่าหนังเนี่ยมันจะเล่าออกมาแนวไหนเนี่ยก็ไปติดตามได้ในหนังเรื่องหอแต๋วแตกแหกสัปะหยด
Action!
โอ้แรงมาก